กรี๊ดหนักมากถึงเกาหลีปุ๊บค่ะน้องลิซ่าก็เสิร์ฟเลยค่ะแม่ๆล่าสุดค่ะความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าที่ IG เป้าลิสมาลงรูปภาพสำหรับชุด After Party แล้วค่ะเรียกได้ว่าลูกสาวเป็นคนเรียบร้อยใส่เดรสยาว ปิดตาตุ่มกันเลยทีเดียวนะจ๊ะหยอกหยอกหยอกเดี๋ยวเราตามมาหวีดรูปภาพน้องลิซ่ากันนะคะทุกคน ซึ่งความเคลื่อนไหวที่ IG น้องลิซ่านะคะ ก็มีการไป repost คลิปของหลุยส์วิตตองใช่ไหมคะที่มาลงน้องลิซ่าเป็นการ collab โพสต์นั่นเองที่ IG นะคะก็ฝากทุกคนไป engage ด้วย แล้วก็ก่อนหน้านี้น้องลิซ่ามาลงก็คือเป็นชุดที่เข้ามาในงานนั่นเองนะ เดี๋ยวเราตามมาชมโมเมนต์ชุด after party ของน้องลิซ่ากันเลยค่ะ ก็คือน้องลิซ่าไม่ได้เขียนแคปชั่นอะไร แต่ว่ามีอีโมจิเป็นอีโมจิสีดำนั่นเองนะ ซึ่งช่างภาพก็คาดว่าจะเป็นคุณนิโคลัสเจราดินนะคะ ที่เป็นช่างภาพที่ปารีสเนาะเพราะว่ามาคอมเมนต์อีโมจิหัวใจสีดำแล้วก็อีโมจิลูกเป็นไฟ ภาพแรกนะคะน้องลิซ่าเป็นจังหวะนั่งแกเครื่องประดับต่างๆ ก็จะเป็น detail ดอกไม้นะคะ เป็นภาพขาวดำที่โคตรสวยเลย กระเป๋าก็เก๋กูดค่ะ ลูกสาวใส่เดรสดำ see-through นะจ๊ะด้านในก็คือเหมือนกับเป็นบิกินี่ประมาณนั้น สวยมากจริงๆค่ะ ต่อมาใส่แว่นเข้าไปเพิ่มความเก๋นะคะเรียกได้ว่าเป็นมาดามมาใจปากแดงมากเวอร์ หุ่น body คือเลิศสุด แล้วก็ภาพต่อมานะคะอะถอดแว่นออกไปป๊าทุกคนค่ะ คลิปก่อนหน้านี้ว่าแซบแล้วใช่ปะอันนี้แซบยิ่งกว่าค่ะแม่ บอดง body นะคะเรียกได้ว่าชุด see-through นี่ไม่ได้แบบว่าริ้วๆนะ มันติดเนื้อเข้าไปเลยนะคะทำให้ได้เห็นว่า body ลิซ่าคือเลิศมากจริงๆค่ะ ต่อมาค่ะน้องลิซ่ากับพื้นหลังสีทองนะคะ ช่างสวยงามมากๆ มองไกลนะคะ แบบว่า สวยอะ่ะ ต่อมาค่ะน้องลิซ่าอันนี้น่าจะเป็นการถ่ายจากภาคต่อที่เป็นคลิปเนาะอยู่ระเบียงนะคะ ที่โรงแรมบุการี ลูกสาวมองจิกกล้องแล้วหนึ่งพร้อมฟาดแล้วค่ะคืนนี้ ต่อมาค่ะน้องลิซ่าก็ยังลงเป็นคลิปนะคะ แบบสั้นๆ จังหวะโพสท่าแล้วก็จับระเบียงนะคะเพเยอปากนิดสวยมาก แล้วก็ต่อมาค่ะ จังหวะเอียงขวามือก็แบบเท้าระเบียงอยู่นะคะ อันนี้ก็เลิศค่ะส่งสุดไฟด้านหลังก็สีทรงสีส้มเนาะต่อมาค่ะน้องลิซ่าก็กอดอกนิดนึงนะคะ แม่จังหวะมองกล้องคือกะเอาตุย แล้วก็มีการลงเป็นคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ จังหวะยืนโพสปังๆ มองซ้ายหงายคอขึ้นมาค่ะลูกอ่ะพิดๆปังๆไปเลยค่ะลูกสาว ว้าวแล้วก็ภาพต่อมาค่ะ ทุกคนเป็นคุณจองโฮยอนนะคะ ที่ถ่ายให้กับน้องลิซ่านางเอกสควิดเกมภาคหนึ่งอะแม่เพื่อนของพี่เจนนี่ด้วยเนาะก็มาด้วยเดรสขาวน่ารักเชียวค่ะ เต้าลีก็นั่งอยู่ที่โซฟาให้พี่เขาถ่ายให้ต่อมาค่ะนี่คือฝีมือของคุณจองโฮยอนนะคะ ทุกคน ก็แซ่บมากๆเลยนะคะเนี่ยนี่ค่ะรองเท้าที่เราได้เห็นก็จะประมาณนี้น้องลิซ่าใส่ไปอ่ะเลิศค่ะมีแต่คำว่าเลิศเนาะต่อมาค่ะเฟรมคู่น้องลิซ่ากับคุณจองโฮยอนนะคะเรียกได้ว่าขาวดำ black white ที่ลงตัวมากๆเลย ก็เป็น House Ambassador กับหลุยทุกคนเลยเนาะต่อมาค่ะ แม้ว่าจะเบลอแต่ก็สวยมากค่ะเต้าลิสแล้วก็จังหวะหันเอียงขวานะคะเนี่ยเขากำลังฮิตกันใช่ปะนี่ถ่ายจาก iPhone 17 Pro Max สี Deep Blue ใช่ปะทำไมเบลอขนาดนี้ ภาพต่อมาค่ะน้องลิซ่ายิ้มหวานด้านล่างก็ยังเบลออยู่ค่ะลูกสาวแต่ว่าก็สวยมากๆ และน้องลิซ่าก็ถ่ายนะคะ เป็นวิวของปารีสมา รวมทั้งมีการลงรูปภาพกระเป๋าค่ะ แล้วก็ลิปสติกนั้นนั่น อยู่บนโต๊ะน่าจะตอนที่อยู่ในงานแล้วนั่นเองนะ ต่อมาค่ะสำหรับ IG Story น้องลิซ่านะคะ ก็มีการลงคลิปกับคุณนิโคลาหรือว่าคุณ Nicolas นะคะ หัวเรือใหญ่แห่ง LV ค่ะน้องลิซ่าก็มีการทำท่านะคะ แบบว่าให้เสียงคุณพี่เขาเวอร์น้องน่ารักมากนะท่านี้คือท่าเดียวกันกับถ่ายกับแม่เซนเดียเลยอะทุกคนน่ารักมากค่ะ คุณนิโคลาก็น่ารักเรียกได้ว่าขอบคุณที่น่ารักกับน้องลิซ่าของเราเสมอนะคะ คุณพี่มีแคมเปญเรื่อยๆปังๆ ก็ส่งให้ LALISA ได้นะคะ แบบว่าไม่เคยที่จะหยุดพักในการที่จะหวีดน้องลิซ่าเลยค่ะ คุณนิโคลาค่ะ ทุกคนก็ฝากอันนี้ไป engage ที่ story น้องลิซ่ากันด้วยเนี่ยฮะ
There we go. Love, that's amazing pictures.
แล้วก็น้องลิซ่าก็มีการ repost ที่ตัวเองโพสต์รูปภาพนี่แหละ ลงที่ IG ของน้องลิซ่าแล้วนั่นเองค่ะเลิศมาก so hot ที่สุดค่ะ ทุกคนไม่มีใครมาหยุดยั้งหรือว่าอะไรกันเลยนะจ๊ะ อย่างไรแอดก็ฝากทุกคนนะคะ เข้าไป engage ให้กับน้องลิซ่ากันรัวๆ save รูปภาพมาหวีดที่หน้า X แล้วก็ติดแท็กที่พวกเราพากันติดกันณช่วงนี้นะคะหวีดน้องลิซ่าอย่าให้พักน้องลิซ่าของเรามี timing อยู่ละปล่อยเวลานิดหนึ่งคือก่อนหน้านี้มีการลงภาพตอนที่เข้าไปในงานใช่ปะคะลูกพรมใด ๆ แล้วก็จากนั้นนี่ก็มีการพักเพราะว่าน้องลิซ่าเดินทางกลับมาที่เกาหลีละก็ให้หวีดชุดที่เดินทางกลับเกาหลีนะคะ พอถึงเกาหลีปุ๊บนี่น้องก็ลงชุด after party เลย timing คือไปแล้วก็เลิศมากๆค่ะเต้าลิสบอกเลยว่าเป็นชุด after party ที่มาดามโคตร makeup ตาแตกลิปแดงชุด G2 สีดำเต็มร้อยก็ให้ล้านไปเลยค่ะหญิง ดังนั้นค่ะฝากทุกคน engage กันด้วยนะ แล้วก็รอบนี้ค่ะมี moment เยอะๆเลยกับคุณจองฮูยอนนะคะ น่ารักกันทุกคนสวยเลิศกันฉ่ำๆเลยจ้าผู้สาวหลุยส์วิตตองคือเลิศมากค่ะ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดหัวใจให้กับน้องลิซ่ากันด้วยค่ะ
Perfection. Yeah, give me all this. Perfection. Yeah, give me all this.
There we go. Love, that's amazing pictures. There we go. Love, that's amazing pictures.